เมนูนะคะ ส้มตำมะละกอค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ปลาร้า น้ำตาล ผงชูรส มะนาว มะละกอ แครอท มะเขือเทศ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาร้านะคะ มะนาวตามชอบเลยค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย เครื่องปรุงละลาย ใส่มะละกอลงไปค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มตำลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตำนะคะ มันไม่มีโครกใหญ่นะคะ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ โอ้ สีสัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ขนมจีนลงไปด้วยนะคะ เป็นตำซั่วด้วยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ หอมปลาร้ามากค่ะทุกคน ยั่วๆกันเลยนะคะเนี่ย แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำนะคะ ใส่ขนมจีนนะคะ หรือว่าตำซั่ว แล้วก็อกไก่นะคะ ยั่วๆกันเลยค่ะ